อันนี้ขนมอะไรนะครับ
เป็นขนมบอบแบบค่ะ เป็นขนมบอบแบบ
บอบแบบ
บอบแบบค่ะ
บอกแบบ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นเอ่อในเมืองเนาะเขาก็จะเรียกว่านิ่มนวล
ครับ อันนี้ขนม
แต่ลักษณะการทำไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ บอบแบบของเราเนี่ยเราใช้เป็นข้าวเหนียวอย่างเดียวค่ะ ใช้ในการเอ่อเอาไปคั่ว ล้างล้างสามน้ำสี่น้ำเสร็จแล้วเราก็เอาไปคั่วอ่าเสด็จน้ำเราเอาไปคั่ว
ครับ
คั่วให้เหลืองหอมนะคะเสร็จแล้วเราก็เอามาโม่
ครับ
คนสมัยก่อนใช้การโม่มือ ใช้หินเป็นหินนะคะ ตัวโม่มือ แต่พอมายุคปัจจุบันเนาะตัวนั้นมันจะช้าละเริ่มช้า
ครับ
เพราะว่าเริ่มทำขายออกสู่ตลาดด้วยอะไรด้วยอะค่ะ
ครับ
เยอะมากขึ้นเนาะเราก็เลยดัดแปลงมาเป็นเครื่อง ใช้เป็นเครื่อง
ออกมาเป็นเหมือนเป็นผงแป้งผงใช่ไหม
เอ่อ ใช่ค่ะพี่ลองจับได้นะคะ ลองจับได้เป็นผงแป้งเลยนะคะ
ละเอียดมาก
ละเอียดมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วจากนั้นนะครับ
หลังจากนั้นเราก็เอามาผสมกับตัวน้ำเชื่อม
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นน้ำเชื่อม
ใช่ค่ะ เป็นน้ำตาล น้ำตาลหนึ่งส่วน
ครับ
น้ำหนึ่งส่วน
ครับ
เราเอามาผสมกัน เคี่ยว เคี่ยวเอ่อสักประมาณสี่สิบนาทีได้ไหม
จ้ะ
ได้ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น
ต่างเราตั้งไฟนะคะ
จะตั้งไฟเลย จากการตั้งไฟนะคะ จับเวลาได้เลยค่ะ
ครับ
ประมาณนั้น แล้วเราก็เอามาผสมกับตัวแป้งอันนี้คือส่วนเออของไส้
อันหนึ่งก็ต้องใช้มะเขือมะพร้าว ไส้นะครับ
ค่ะ เป็นมะพร้าว เป็นมะพร้าวต้องใช้มะพร้าวทึงทึกนะคะ
ครับ แบบนี้นะครับ
อ่าแต่ไม่ใช้มะพร้าวอ่อนค่ะ ตัวนี้ค่ะนี่แปลว่าเหนื่อย
อ๋อ
ใช่ค่ะ เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย พอ
ทำกินจนเหนื่อยอ่ะทำกินจนเหนื่อยเพราะขั้นตอนสมัยก่อนเนี่ย เมื่อสมัยก่อนเนี่ย การเคียนข้าวเหนียว เมื่อก่อนเขาจะเกี่ยวข้าวคือปลูกเองไงคะปลูกเองทำเอง
ดูเหนื่อยมาก
ทำ
อ่าอ่าน้องหนูเอาทำ
เออจะได้ถ่ายจะได้ถ่าย
ให้ให้ทำก่อน อ่ะพี่เดือนพี่เดือนทำอ่ะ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 เท้าเท้าตัวนี่เนาะไม่ต้องกดแรงนะคะ ไม่ต้องกดแรง ใช่ค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ใช่ใช่ใช่เราใช้ตัวนวลเราใช้ตัวนวลนะคะ ตัวนวลเป็นสื่อในการทำเนาะมันจะได้ไม่ติดแป้ง มันจะได้ไม่ติดตัวเอ่อตัวตัว
นะคะ เขียง
ตัว
อันนี้ยังก็คือเอามะพร้าวใส่เป็นไส้เข้าไป
ค่ะแล้วเราก็เอามาพับ
ใช่ใช่ อ่า
แล้วพับ
อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะคะ
อ่าพับเลยครับ
โทษนะคะ
ที่ช้อนใน
อ่ะอ่าอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ใช้ลักษณะอย่างนี้
ในมะพร้าวนี้มันจะมีน้ำตาลกับเกลือค่ะ
ค่ะนิดหน่อยใช้การนิดหน่อย
อ๋อ ครับ
หวานหวานเค็มเค็มอะค่ะ
พอหวานหวานเค็มเค็ม
ครับ นี่ตัวออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแวบ
อืมอย่างนี้ค่ะ
นี่คือเศษหนึ่งแล้ว
นี่เสร็จหนึ่งหนึ่งชิ้น
เสร็จค่ะ
ขายยังไงครับเนี่ย
สามชิ้นสิบบาท
ที่ทำขายอ๋อสามอันสิบบาทครับ
สามชิ้นสิบบาทค่ะ
ก็ไม่แพง
ค่ะ พี่ลองทานดูได้เลยนะคะ ว่ากลิ่นแป้งเนี่ย
ไปนอกตามไป
นะ
กลิ่นแป้งจะขึ้นที่จมูกเลยนะคะ
ที่ร้านเลย
อือหือ
หอมไหมคะ กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมแล้วรสชาติของ
อืมครับ
ไอ้แม็กเนี่ย
มะพร้าว
แปลกดี
เข้ากันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เป็นขนมแปลกของของบ้านเราอะค่ะแต่ว่าไม่ได้แปลกนะคะเพราะว่า
อืม ตัวแป้งเขามีเอกลักษณ์คือกลิ่น
กลิ่นค่ะกลิ่นของ
ค่ะ ตัวกลิ่น เวลาเรากัดคำแรก
ตัวข้าวที่เราคั่วค่ะ
อ่า เราจะได้กลิ่นของเขาเลย
ไม่หวานมากแล้วก็เค็มนิดเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะเป็นมะพร้าว
ค่ะ
นิดๆพอ
สด
ใช่ค่ะ
ใส่เกลือพอให้ดึงดึงรสหวานขึ้นมา
พอตัดรสค่ะ ตัดตัดรสค่ะ
รสหน่อยหนึ่งค่ะ
อืมครับ อร่อย แล้วเราจะพบเห็นขนมนี้ขายตรงไหนได้บ้างครับเนี่ย
ใน ในคลองใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ หน้าตลาดคลองใหญ่เลยค่ะ ในคลองใหญ่ค่ะตลาดมีทุกวันเลยนะคะมีทุก
อ๋อตลาดคลองใหญ่นะครับ อืม
แต่จะมีส่วนมากจะเป็นช่วงเช้าค่ะ
วันค่ะ ช่วงเช้าค่ะ
ครับอืม
ช่วงเย็นจะหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเช้า
ขอบคุณครับ